ครั้งแรกจากตำนานเลื่องลือลั่นโลกของมหาทวยเทพแห่งอียิปต์ที่ยังคอยปกครองและอยู่ร่วมกันกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ สู่การปรากฏแก่สายตาผู้ชมครั้งแรกบนโลกภาพยนตร์ ในรูปแบบของภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัย แฟนตาซีฟอร์มยักษ์แห่งปี มหึมาทุนสร้างกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ที่ใช้เวลากว่าครึ่งทศวรรษที่จะพาคุณย้อนกลับไป ยุคโบราณกาลพบกับเหล่าทวยเทพแบบสมจริง ตื่นตาตื่นใจกับจินตนาการสุดล้ำเหนือจริง Gods of Egypt นอกจากจะเป็นภาพยนตร์สุดยิ่งใหญ่ ระดับตำนานมหากาพย์ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว Gods of Egypt ยังได้ทีมนักแสดงแถวหน้าจากฮอลลีวูดมานำทัพศึกสงครามแห่งทวยเทพ จนเกิดเป็นอภิมหาภาพยนตร์ที่ทั้งโลกรอคอย เซตเทพเจ้าแห่งทะเลทราย ตัวร้ายระดับตำนาน พร้อมที่จะทำลายทุกอย่างเพื่อราชบัลลังก์กับการพลิกบทบาทครั้งแรก สู่ดาวร้ายดวงใหม่แห่งวงการภาพยนตร์ ของพระเอกสุดล่ำยอดฝีมือ เจอราร์ดบัตเลอร์ จาก สามร้อย ในบทบาทของเซตเทพผู้เต็มไปด้วยความชิงชัง ริษยา และต้องการยึดอำนาจ ฮอรัส เทพแห่งท้องฟ้า ผู้นำความรุ่งเรืองมาแก่อียิปต์นำแสดงโดยนักแสดงสุดหล่อผู้โด่งดังจาก Game of Thrones นิโคลายคอสเตอร์วาลดู ทั้งสองจะนำทัพเหล่าทวยเทพ สู่สงครามที่จะสั่นสะเทือนขุมนรกจนสุดสวรรค์ เทพีฮาทอร์เทพีแห่งความรัก ชายาของเทพฮอรัส ที่ขอร่วมต่อสู้เพื่อความภักดีแห่งรัก เทพทอตเทพแห่งปัญญา ผู้ชี้แนะหนทาง สู่การทวงคืนบัลลังก์ของฮอรัส เทพรา เทพแห่งพระอาทิตย์ บิดาของเทพเซตเจ้าแห่งทุกชีวิตในจักรวาล ในศึกสงครามมหาเทพครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นสงครามระหว่างทวยเทพเท่านั้น ยังมีตัวแทนจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ ร่วมศึกครั้งนี้ด้วยความกล้าหาญเบค หัวขโมยหนุ่มในตำนาน กล้าหาญต่อกรเทพ โดยการบุกขโมยดวงตาศักดิ์สิทธิ์จากเซตเพื่อคืนพลังแก่ฮอรัส และผนึกกำลังต่อสู้อำนาจเซตการรับบทเบคของพระเอกหนุ่มหล่อขวัญใจสาวอย่างเบนตันทเวส จากมาลิฟิเซนถือเป็นการแจ้งเกิดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดอีกด้วย และคอตนี่อีตัน สาวเซ็กซี่จาก Mad Max Fury Road รับบทเป็นซายาโฉมงามแห่งไนล์ คนรักของเบคที่จะเป็นอีกหนึ่งเดิมพันสำคัญในสงครามเทพครั้งนี้ เตรียมพบกับการจุติอัครสงครามทวยเทพ สั่นสะเทือนทั้งโลกมนุษย์และสรวงสวรรค์ มหากาพย์บล็อกบัสเตอร์ จินตนาการใหม่บนจอภาพยนตร์อย่างแท้จริง Gods of Egypt ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์